สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ได้รถเข้ามาใหม่ นานๆจะได้สวยๆแบบนี้มาทั้งทีนะครับ ปกติได้รถมาจะต้องมาเก็บนะครับ คันนี้ผมได้มาแบบว่าสวยมากแล้วไม่ต้องเก็บเลยนะครับ ใครที่หา Nsr ตากลมอยู่ รอชมคันนี้ได้เลยครับ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเขาปั้นใหม่นะครับ Nsr ตากลม ปั้นใหม่ทั้งคัน เอกสารครบโอนนะครับ แต่ว่าภาษีนี่ขาดนะครับ ขาดเกินนะครับ คนปั้นเขาก็ยังไม่ได้ไปทำทะเบียนนะครับ เขาเลิกเล่นนะครับ จริงๆเขาจะแถมอะไรมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเอามานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ ก็ให้พี่เขาเก็บไว้ ก็เอาแต่ตัวรถมา รถแบบว่าปั้นได้สวยมากๆนะครับ งานสีนี่เกือบจะ 100% เลยนะ รถเพิ่งปั้นใหม่ แล้วก็เนียน ชุดสีนี่เงาวับ ชุดสีนี่เป็นสี 2K นะ เคลือบทับสติกเกอร์ นี่ฮะ โคตรเงาเลย นะ แล้วเป็นสีดำแบบ ดำสติกเกอร์ม่วงชมพูนะ สวยมาก นะครับ ชุดสีสวย นะครับ สวยมาก ชุดสี เงามาก แล้วก็ ระบบต่างๆนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนี่ใช้ได้ครบทุกจุด หน้าไมค์ใช้ได้ครบนะครับ ระบบวาล์วทำงาน เครื่องยนต์เจ้าของเก่าเขาก็ทำมาแล้วนะครับ นะฮะ ไม่แน่ใจว่าทำอะไรบ้าง แต่เขาแจ้งว่าผ่าฟิตใหม่นะครับ จะเห็นรอยประเก็นใหม่เลยนะครับ ส่วนสีโครงพวกสีพักเท้าหรือสีอาร์มอย่างเงี้ยฮะ เขาก็เก็บมาแล้วนะครับ แต่ว่าสีอาจจะไม่เงานะ มันออกด้านๆนะครับ อันนี้เจ้าของเขาน่าจะทำเองนะ ถ้าผมเดานะ แต่ว่าสวยสะอาดดี แต่อาจจะไม่เงา นี่ฮะ สีแผงคงแผงคอ เขาเก็บมาแล้ว ก็จะมีแค่ชุดสีนะครับ ที่เงาวับ สีล้อแม็กก็เก็บมาแล้ว ล้อแม็ก เก็บมาพอๆกับสีโครงแหละครับ ไม่ค่อยเงา น่าจะทำเองนะครับ สีจันทร์วงจันทร์เบรกนะครับ ถ้าผมเดาชุดสีนี่ก็น่าจะ ส่งเขาทำนะครับ ส่วนช่วงสีอื่นนี้ก็ทำเองนะครับ สวยสะอาดดี อาจจะไม่เงาวับเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมรถสวยมากแล้วก็ สะอาดนะครับ สะอาด ต้องบอกว่ารถสะอาด ถังพักน้ำถัง2ทีอยู่ครบ ยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ยางหน้าหลังนี่ใหม่เลยไปใช้ยาวๆนะครับ ป้ายทะเบียนแบบเก่านะ แบบยาว นะครับ ลูกค้าเอาไปโอนก็เดี๋ยวจะได้เล่มใหม่ป้ายใหม่ นี่ฮะ ชุดโซ่สเตอร์ก็น่าจะใหม่นะฮะ เนี่ยโซ่สเตอร์ก็น่าจะใหม่ เนี่ยสีชุดสีสวยงามมากอกก็ด้านล่างนี่อยู่ครบนะครับนี่สวยเลยไม่มีแตกเลยตรงนี้ก็โรคประจำเขาแล้วฮะ เนี่ยทำสีใหม่ๆโดนขาตั้งอะโดนไอ้ตรงตะแงงตรงนี้เวลาเอาขาตั้งขึ้น เนี่ยสีโครงสวยครับขบูเดิมมากองครบนะครับ สายโชคก็อยู่ตรงนี้ นะครับรถวิ่งดีมากรถวิ่งดีมากกุญแจมีให้3ดอกนะครับ เปิด3จุดเบาะก็หุ้มมาใหม่ ถังน้ำมันข้างในก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ นะ ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟสูงนะครับติดหมด หน้าไมล์อะไรเงี้ยติดครบครับ เนี่ยไฟท้ายไฟเบรก ครบทุกจุด ฟังเสียง เครื่องยนต์เงียบกริบ วาล์วทำงานมองเห็นหรือเปล่า ดูมูเล่ตรงนี้ก็ได้ วาล์วทำงานนะระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยระบบโชคดีโชคหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับเจ้าของเขาแจ้งมาว่าเขาเก็บมาแล้ว นะครับ ฟังเสียงเบิ้ลรถวิ่งดีมากเลยนะขับโคตรสนุกเลยจี๊ดจ๊าด ไปขี่ใช้งานได้เลยเอาไปขี่หล่อๆนะฮะรถสวยมาก off run ใช้ไม่ได้ <laughs> ตับกุญแจแล้วกัน นะตำหนินะ off run ใช้ไม่ได้ มาฟังราคานะครับ Nsr ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาทเอกสารครบโอนนะครับภาษีขาดเกิน สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยท่านใดสนใจโทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ประมาณนี้ 29,900 บาทสวย โอเครีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ